สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมได้ม้าใหม่มาด้วย แล้ววันนี้ก็จะสร้างบ้านม้าครับคุณผู้ชมสร้างบ้านม้านะ สร้างบ้านม้าซึ่งคนที่เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วมึงจะทุบทำไมอะไร ทุบทำไม อยู่กับทัศน์นะครับ แต่ทัศน์เขาไม่ได้เปิดไมค์นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งกันนะครับคุณผู้ชม โอเค จัดไป อันนี้วางเป็นอย่างนี้ดีกว่า ศิลปะหน่อย ศิลปะหน่อย <laughs> ศิลปะแบบบ้าบอมากๆ คือแบบจะทำให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ย ก็ได้นะ แล้วแต่ว่าก็ไม่รู้ ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอันนี้สักเท่าไหร่นะครับ ประมาณไหนก็ได้ <laughs> โอ้ my gosh โอเค ลงมา ตรงนี้ก็ต่อมาอย่างนี้ แล้วก็ทุบตรงนี้ออก ประมาณไหนก็ได้อะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทำมั่วๆไปเลย เอาทัดออกเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปั๊บ โอเค เดี๋ยวเราไปทำรั้วกันเลยดีกว่า ซึ่งผมมาอัปเดตหน่อยตรงแถวๆตรงนี้นะครับ มีบ่อปลา มีฟาร์มชูการ์เคน แล้วก็ตรงนู้นก็ได้เคลียร์ไปนิดนึงแล้ว ส่วนตรงนี้เป็นบ้านหมาครับ ที่ทัดเขาสร้างนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งนะครับ เนี่ยบ้านหมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ฟาร์มต้นไม้แบบย่อมๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ้านของเขาครับ ก็เรียบร้อยครับ ทำเสร็จหมดแล้วนะ ตามนั้นเลย แล้วเขาก็ว่ารู้ว่าขอขอบคุณได้รั้วมาฟรี โอเค ต้องการใช้รั้วพอดีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ทำรั้วนะครับ เพื่อที่จะให้ม้าของเรานั้นเข้าไปนะครับ โอเค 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 แต่ผมยังไม่มีเชือกเลย เดี๋ยวไปหาเชือกก่อน เชือกมันครับไงอะ ผมต้องทำประตูรั้วให้ได้ก่อน ประตูรั้ว ประตูรั้ว อ๋อ โอเค ทำประตูรั้ว2อัน โอเค ประตูรั้วคนละสีด้วยประเด็น โอเค ช่างมันครับ ประตูรั้วสีอะไรก็ตามนั้นแหละ เฮ้ย ม้า มาทำไม อันนี้ม้าผมนะ ม้าผมจะเป็นสีทอง ส่วนม้าอีกคนนึงเป็นสีขาวนะครับ โอเค ก็ไม่รู้ว่าจะเอาม้าไปไว้ที่ไหนดีนะคุณผู้ชม ว่าทุบเข้าไปไม่ได้อะ ม้าตัวอ้วนกันไป ช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราทำบ้านของม้านะครับ แล้วก็ฟาร์มเรนเจอร์ของผม ตอนนั้นผมอัดไปแล้วมันไม่ติดอีกแล้วนะครับ ก็เลยแม่งอัดใหม่เอาเลยแล้วกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ไปฟาร์มเรนเจอร์เพราะผมไปมาแล้วนะ ซึ่งมันก็ขยายพันธุ์ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวค่อยพาไปแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราถางพื้นที่ตรงแถวๆบ้านหน่อยละกัน เพราะว่ามันดูแบบ เรียกว่า เรียกว่าไงนะ คือแบบมันค่อนข้าง รกนิดนึงอ่ะคุณผู้ชม ก็เลยจะเคลียร์พื้นที่ซะหน่อย โอเค แต่เดี๋ยวผมไปหาเชือกก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเค ตอนนี้กลับมาแล้วครับ แล้วก็ได้เชือกมาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลากม้าของทัดมาก่อนเลยดีกว่านะครับ โอเค เปิด เข้ามา มานี่ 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 ต้องให้ขี่ใช่ไหม โอเค ต้องให้ขี่นะคุณผู้ชม เอ้า เชือก โอเค ขอเชือก ปุ๊บ เข้าไปเลย โอ้ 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 my god โอเค ผูกไว้ตรงนี้ บ้านม้าแบบ จินตนาการเยอะ จินตนาการสูงนะครับ เดี๋ยวเราปิด เพดานไว้เลยดีกว่านะ เผื่อฝนตกมา มันจะได้ไม่เปียกนะ โอเค โอเค ทำไว้อย่างนี้แหละ ให้มันโล่งๆนะครับ ไม่งั้นแบบอากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะครับ แล้วม้าผมหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย ม้าผมหาย คุณผู้ชม ตายแล้ว เฮ้ย ม้าหาย ม้าหาย ม้าหายจริงๆ เฮ้ย ม้า อ๋อ อยู่นู่น อยู่นู่น นู่น มานี่ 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 อยู่นี่เลย ไปไหน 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 ส่วนกรอบม้าที่ผมเอามาจากไหนก็จากเนเธอร์นี่แหละ ปึ๊บ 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 มาตรงนี้ มาอยู่เป็นเพื่อน นะจ๊ะ ปั๊บ ปึ๊บ อยู่ด้วยกัน ไม่เอาดีกว่า ให้มันมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า คนละที่กัน โอเค นี่ก็คือบ้านม้าสุด ค่อนข้างอลังการอยู่พอสมควรนิดนึงแล้วนะ โอเค นี่คือบ้านม้า เดี๋ยวผมค่อยซ่อม Netherite Pickaxe แล้วกันนะ ยังขี้เกียจอยู่นะช่วงนี้ เดี๋ยวจะทำเป็นไม้เบิร์ดแทนนะครับ เพราะว่ามันดูสวยกว่าเยอะเลยตรงห้องสมุดเอนชานตรงเนี้ย นี่มันต้องเป็นไม้เบิร์ด สวยๆ เห็นไหม สวยขึ้นเยอะนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นดินเหมือนเดิม ดินไว้อุดน้ำ โอเค บริเวณตรงนี้ก็ถางกันไปก่อนนะครับ เพราะว่า มันไม่มีอะไรครับ ถางไป ถางไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะ เดี๋ยวเหมืองนี้ค่อยไปสำรวจครับทีหลังนะ เดี๋ยวตรงนี้ผมน่าจะย้ายบ้านลงมาข้างล่างนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันดูสูงไปอะ บ้านสูง แต่บ้านสูงก็ดีเหมือนกันนะ น้ำไม่ท่วมคุณผู้ชม นี่ตรงนี้โล่งแล้ว ดูดีขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชม ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยววางเป็นบล็อกดินอุดไว้ก่อนแล้วกัน เสียง Discord มาตอนไหนเนี่ย Discord อะไรมันจะเข้าตอนนี้ ปั๊บ โอเค เสร็จแล้วนะจ๊ะ ส่วนบ้านม้าก็ประมาณนี้ แล้วก็ถางพื้นที่ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็รีวิวพื้นที่ ให้รีวิวอัปเดตเพิ่มเติมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า